จะไม่ยอมแพ้ ถึงแม้จะยากเท่าไร จะขอสู้ด้วยหัวใจ
ไอ้หมาน ไอ้หมาน มานี่หน่อยเว้ย
น้าหมานอยู่หลังบ้าน มีอะไรเหรอพ่อ
นี่ไอ้ขิง ไอ้ขิงเอ็งจำไอ้แหวงเพื่อนพ่อที่กรุงเทพได้ไหม
ไม่ได้
นั่นแหละเมื่อกี้เมียมันโทรมาบอกว่าไอ้แหวงน่ะมันตายแล้วเป็นมะเร็งพ่อกะว่าจะไปงานศพมันที่กรุงเทพสักสองสามวัน ก็กะจะไปใกล้หมานนั่นแหละเพราะไอ้หมานน่ะมันรู้จักดีคนในวงการมวยด้วยกัน
งั้น ขิงไปเรียกน้านะ
วางด้านหลังเลยอ่าวางไว้นี่แหละ
น้าหมานดูแลพ่อดีๆด้วยนะ ไปเจอเพื่อนฝูงเก่าอ่ะ พากันเมาเสียผู้เสียคนกันหมด
โอ้ยไม่ต้องห่วงหรอกแกขนาดนี้แล้ว นิดๆหน่อยๆกับเพื่อนฝูง
ไปไหนมาไหนดูซ้ายดูขวาด้วย สมัยนี้อ่ะคนมันไว้ใจไม่ได้
ว้านี่ลืมแล้วเหรอนักมวยเก่า พ่อเราก็นักมวยเก่า ไม่ต้องกลัวอะไรแถมทรัพย์สิน ไม่มีจะพกอีก <laughs> ว่าแต่ห่วงเราเหอะไม่อยู่สองสามวันเนี่ยดูแลตัวเองดีๆนะ
เออนี่ขิง พอบอกไอ้เด่นไปแล้วนะให้มันนอนห้องพ่อ ถ้ามีอะไรนะตะโกนเรียกมันได้เลย
โหพ่อ นี่มันค่ายมวยนะ ใครจะมาทำอะไรที่นี่
ก็ไอ้ฝรั่งสองคนนั่นไงไม่รู้ว่ามันจะไว้ใจได้หรือเปล่า
เอ้า เขาก็ดูอัธยาศัยดีนะ โหอย่างกับลูกพ่อสวยตาย เขาก็มากันผู้ชายสองคน เผลอๆอาจจะไม่สนใจผู้หญิงก็ได้นะ
นี่พอบอกกี่ครั้งแล้วความประมาทเนี่ยเป็นหนทางสู่ความตายนายขิง
เออไปได้แล้วพ่อยังไม่ทันรถทัวร์
ไปเร็วเดี๋ยวรถทัวร์ออกก่อน
ครูไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับ เดี๋ยวผมอะดูแลพี่ขิงให้เอง
ฝากด้วยนะ
เดี๋ยวมาทานรถทัวร์เดี๋ยวผมขึ้นก่อน
ไปขึ้น
ขิง ขิง
พี่ขิงพี่ขิงมีคนมาหาพี่ มีคนมาหา
ไฮขิง
อ้าวนางเบส
เออรีบลงมาเร็วๆฉันกลัวผู้ชาย เธอ เธออะชื่ออะไร
ไม่อะพี่
เอ้าฉันถามมันก็ต้องบอกสิยะ
ชื่อเด่นชัยครับ
น้องเด่นชัยแล้วคนนี้ล่ะ อเล็กซ์ อเล็กซ์ แล้วคนนี้ล่ะ โอ้โทมัส มีแต่แซ่บๆทั้งนั้นเลยอะ
นางเบ็ด
ฮะ ขิง
ที่แกไม่ได้ไปซ้อมเต้นเหรอ
เอาเห็นแกเบี้ยวฉันก็เลยมาหาแกนี่แหละ
มาหาฉัน หรือว่ามาหาใครกันแน่
นี่มันทำเป็นรู้ดีอะโตแล้วนะไม่ใช่เด็กๆฉันจะมาหาใครก็ได้
<sighs> พอซื้อหวยไม่เคยถูกสักที นี่ ซ้อมเต้นให้เสร็จก่อนก็ได้นะค่อยมาหา
โอ้ย แล้วถ้าแบบนั้นน่ะฉันจะมาทันดูไหมล่ะ เออขิง ฉันอยากลองซ้อมด้วยว่ะ
เอาจริง
ก็จริงสิมันจะไปยากอะไรอ่ะมันก็เหมือนเต้นเป้าวะยังเต้นได้เลยเนี่ยเนี่ย
เออแป๊บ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 เต้นบ้าบออะไร
โอ้ยทำไมล่ะก็ฉันอยากซ้อมด้วยเนี่ย เอาหน้าฉันทำได้
พี่ปล่อยหมัดไปตรงๆเนี่ยแบบเนี้ย ไม่ใช่อย่างนี้อย่างนี้ พี่ปล่อยหมัดไปตรงๆอ่าอย่างนี้แหละปล่อยไปตรงนี้นะ เออ
ใช่ปะ
เอาใหม่เอาใหม่ อย่าไปกดหัวหมัดลงดิพี่แบบปล่อยไปตรงๆอย่างนี้ เห็นไหมเห็นไหมเขาทำนี่ เห็นนะดู ฮึบ ฮึบ เออพอได้อยู่พอได้อยู่แค่กดหัวหมัดลงนิดนึงนี่มันหมัดซ้ายหมัดพี่ต้องปล่อยไปตรงๆ ไปตรงๆอย่างนี้พี่ เดี๋ยวดูเขาทำเดี๋ยวดูเขาทำ อ่าอย่างนั้นแหละ
โหนางเบ็ด เบื่อแกเหลือเกิน
เออลินเดี๋ยวพี่ฝากเช็คสต็อกหน่อยนะ เดี๋ยวนนท์ช่วยคิดเงินให้พี่ด้วยนะ
เออขิง วันเนี้ยฉันซ้อมมวยไม่ค่อยเหนื่อยเลยว่ะ
เหรอ
อืมเออนี่งั้นเดี๋ยวเราไปตลาดบ่อผุดกันไหม
ชวนนิดไปไหม
อืม
เด่นชัย
มีอะไรพี่
ไปตลาดคนเดินบ่อผุดกัน
เฮ้ยจริงเหรอพี่
ไปไปกัน
ไปดิ
คุณรู้ก็น่าปะน่ากินมากเลยปะ
แป๊บนะแป๊บนะนางเบ็ดนางเบ็ดมานี่เลย
พี่ เป็นห่วงไอ้ขิงเหรอ
อืม ตั้งแต่ซาร่าแม่มันตายไปเนี่ย ข้าก็ไม่เคยทิ้งไอ้ขิงไปไหนไกลๆสักที ขนาดมาเรียนมหาลัยนะมาขออนุญาตข้าจะไปอยู่หอพักกับเพื่อนข้าก็ยังไม่ให้ไป เอ็งก็เห็นนี่หว่า จนข้ากับมันน่ะทะเลาะกันตั้งหลายวันน่ะ
แต่ก่อนมันก็ใช่นะพี่นะ แต่ทุกวันนี้ไอ้ขิงมันโตแล้วนะพี่ มันไม่ใช่เด็กมันไม่ใช่นักเรียนแล้วนะพี่
เฮ้ยมันโตขนาดไหนข้าก็ต้องห่วงมันอยู่ดีนั่นแหละ ไอ้ขิงนั่นมันเก่งแต่ปากอย่างเดียว มันจะไปสู้ใครเขาได้
เออเอาน่า มรินก็ได้กลับแล้ว พี่ไม่ต้องเป็นห่วงไอ้ขิงหรอกอีกอย่างหนึ่งนะ ก็มีไอ้เด่นดูแลอยู่แล้ว พี่พักผ่อนเถอะ พรุ่งนี้นะ ค่อยโทรไปหาไอ้ขิงก็ได้ นอนนอนนอนหลับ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 
แม่ วันนี้พ่อไปกรุงเทพนะ แม่ก็ตามไปดูแลพ่อด้วยนะ ไม่ต้องห่วงขิงนะ ขิงโตแล้ว เราสองคน ช่วยกันดูแลพ่อนะ นะแม่
ไงขิง
ตื่นเช้านะเนี่ยพี่นนท์
ขิงกินอะไรยังอ่ะกินอะไรก่อนไหม ดื่มนี้ก่อน
ขอบคุณค่ะ
ครูเทียนเขาไปกรุงเทพเหรอขิง
ใช่ค่ะไปงานศพเพื่อน เห็นว่าเขาก็เป็นคนในวงการมวย เขารู้จักขิงนะแต่ ขิงจำไม่ได้หรอก ใครจะไปรู้ล่ะเจอกันตั้งแต่เด็กแล้วมั้ง
ถ้าอย่างนั้นครูเทียนก็คงเจอพ่อพี่สินะ
น่าจะนะคะ โห ระดับบิ๊กเชาอะไม่ไปเป็นประธานงานก็แปลกแล้วล่ะ
พี่ไม่เคยชินเลยนะเวลามีคนเรียกพ่อว่า บิ๊กเชาอ่ะมันแปลกๆ
ก็จะให้เรียกว่า ลุงเชา น้าเชา ครูเชา ปู่เชา คนในวงการมวยไม่ยอมหรอก พ่อพี่นนท์น่ะเป็นปูชนีขาใหญ่ขนาดนั้น
นี่อย่ามาแซวพ่อพี่นะ
สายไหม
จ๋า
เดี๋ยวป๋าไปทำธุระของป๋าก่อนนะ
ธุระ ป๋าจะไปทำธุระที่ไหนอ่ะไม่ลงมาว่ายน้ำก็ใหม่เหรอจ๊ะ
อืม จะให้ป๋าลงไปว่ายน้ำกับสายไหม หรือว่าจะให้ป๋า ไปหาเงินให้สายไหมดีจ๊ะ
งั้นหาเงินดีกว่าจ้ะป๋างั้นป๋ารีบไปเลยนะ
อุ้ยพอเรื่องเงินนั้นให้รีบไปเลยนะ
ป๋า บ๊ายบาย
จ้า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  ไปก่อนนะ
ป๋าอย่าลืมนะซื้อเสื้อผ้าแล้วก็ชุดว่ายน้ำสวยๆมาฝากใหม่ด้วยนะ
จ้าโอ้โห
น่ารักจังเลย
สนับสนุนโดย เดอะมอลล์ กรุ๊ป
รู้จ้า นี่มันก็นานพอสมควรแล้วนะครับครู
ผมลงมางานศพเพื่อนที่กรุงเทพนะครับ เดี๋ยวอีกสองวันนะผมเสร็จธุระแล้วผมถึงจะลงไปสมุยครับ
จะไม่ยอมแพ้ ถึงแม้จะยากเท่าไร